สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผมที่เข้ามารับชมช่องของโจอีสานบ้านนาเนาะ มื้อนี้ก็สิพาออกไม้ตอนบ่ายครับ มื้อเช้าว่าจะมาเนาะ มาบ่ทันไอ้นั่นเนาะ รถพังครับก็เลยได้ซ่อมรถก่อน ก็เลยมา ตอนบ่ายครับ ตอนนี้ก็ บ่าย 2:30เนาะ จะบ่าย 3แล้วนะครับ เพิ่งได้ออกไม้ มาลุ้นมาติดตามนำกันครับผม ว่าจะได้ยิงปลาบ่เนาะมื้อนี้ ล่มครับ แต่ว่าแดดก็แห้งอยู่ครับผม มาหอนไม้แล้วครับ ไม้เก่าไม้เดิมเลยแหละครับผม ไปมาลุ้นมาติดตามนำกันครับผมว่าจะได้ยิงปลาบ่เนาะ ก็สิค่ำแล้วเนาะ ฮอนานาครับ เมื่อกี้ปลาคอครับตัวบักไงเลย น่าจะหอดโลอยู่นะครับขึ้นจิบน้ำอยู่นี่แหละ เดี๋ยวต้องรอเบิ้งน้ำกันครับผม ตัวบักไงดีวะ เดี๋ยวถ้าเบิ้งไหมครับผม ว่ามันจะขึ้น อีกบ่เนาะ โดนบ่วะ โดนบ่ คือว่าบ่ถือ เอาถือได้นี่ สี่เล่นนั่นทีครับโดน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  โดนครับผม เอ้ารุดดิ อีว่ารุดเลย โอ้ใส่ไงใส่งามอยู่ครับผม มาเลยครับ นี่ครับผม นี่เนาะโอ้ วานบ่ถือ เอาเตรียมแรงมาแล้วครับผม ไปเดี๋ยวทะลุนกันต่อนะครับเนาะ เตรียมแรงมาแล้วครับนานาครับ อ้าว เดี๋ยวทะลุนกันต่อครับ มาหอดยิ่งปลาได้ตัวเดียว ขึ้นซ้ำโอ้ เมฆเต็มเลยบ้าน ก่อนออกมาเลย แดดเปรี้ยงๆเนาะครับ พอออกมาหอดไม้ขึ้นครับนาๆครับโอ้เท่งเลยว่ะ โอ้ชะโดว่ะ นู่นชะโด ชะโดขึ้นจิบน้ำครับนาๆครับ โอ้มันคือไปพุ่นวะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำกันอีกครับผมว่าจะพอมันบ่ มันไปทั้งหนาพุ่น เจ้าเห็นมันขึ้นอยู่ซื่อนี่เนาะผมก็เลยขึ้นมา ไปขึ้นพุ่นอีกแล้วครับพุ่น ทะลุนน้ำกันไหมครับผม โอ้ยืนยากแท้เนาะหมู่นี้ ขึ้นครับพี่ยังฝนสิตกนี่แหละ สิได้ยิงมันบ่นี่ เบิ่งไหมครับนานาครับน้ำใสปิ้งเลย แต่ว่ามันล่มครับ หาหมองยืนดีๆก่อน มุมสิขึ้นให้ยิ่งบ่ ไปฝุ่นเนาะ มันบ่แดดเนาะก็บ่ค่อยเห็น ขึ้นไปนี่ก็เบิ่งป่าหญ้าอยู่ครับน้ำมันใสๆจังซี่ ย้อนแสงเลยมัน ไปจะทะลุน้ำกันครับผมว่าจะได้ยิงบ่ โดน โดครับไปแล้วเฮ้ยขาด เฮ้ยขาดบ่ โอ้ย โดตัวบักใหญ่เลย ขาดเหรอ เฮ้ยอย่าว่าขาดขาดจริงด้วยวะ โอ้ย อุ้ยใหญ่ๆครับ อุ้ย ไอเชือกผมปล่อยแล้วนะมันไปของงาใหม่เนาะเมื่อกี้นี่ เฮ้ย โหประต่ำกว่า4 โลครับนาๆครับ อุตส่าห์ใจเย็นแล้วนะ มันคือขาดวะ โอ้โห ลูกดอก โอ้ปลายลูกดอก โดนหัวนะเมื่อกี้เนี่ยน่าๆครับน่าจะบดทะลุเนาะ เนี่ยปลายลูกดอกผมอะ ตู้เลยอะ น่าจะว่าไอ้ทะลุเงี่ยงครับเมื่อกี้นี่ เห็นหงายท้องไปแล้วเนาะ โอ้โคตรเสียดายเลยนะนาย โอ้ เสียดายเสียดาย น่าจะ4 โลได้นะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห เปล่าเลย ไปทะลุนกันไหมครับผม หัวลูกดอกเป็นตู้ว่ะ พูดนะ โอ้โหโคตรเสียดายเลย ใจเย็นแล้วเมื่อกี้นี่ ว่าทะลุเสืออยู่อ่ะ อุ้ยเอาไหมครับเอาไหมเอาไหม เรียบร้อยครับ ไงท้องเลย น็อกเลยครับผม เนี่ยปืนไว้น็อกเลยครับ ไงท้องเลยครับ จะตัวไปใหญ่ปันใดครับผม ที่แรกพ่อมันลงก่อน บ่ได้ยิงครับ นี่ขึ้นมารอบสองครับ เขาหัว น็อกครับ เขาหัวน็อกครับ โอ้ขึ้นนึกว่าจะบ่ได้ยิงป่าแล้วครับนานาย โอ้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ปานใดครับนานายครับ อ้วนตุ๊บ อ้วนดีขนาด นี่ครับผม เข่าหัวเนาะ ใส่กำลังงามๆครับอ้วนเลยเนาะประมาณ4-5 ขีดเลยครับผม เดี๋ยวทะลุนกันต่อครับ ทะลุนเบื้องอีกครับ ขั้นบ่คือกับสิง่ายไปเรื่อยๆครับผม เพราะว่ามันคึมครับคึมแล้วก็ล้มพร้อมเนาะ ดีนะที่ป่ามันขึ้นมาให้ยิ่งอยู่ ที่แรกขึ้นมาที่แรกมันลงก่อนเนาะตัวที่ยิ่งไปเมื่อกี้เนี่ย เสียดายอยู่ นี่แดดเริ่มออกแล้วครับผม ขั้นแดดออกสีมันสีเห็นชัดเลยครับเนาะ มันสีบ่มั่วปานใด ขั้นมันขึมมันก็สีมั่วครับเนาะ เบิ่งกันอีกจักหน่อยครับ ฝนมันจะตก คันมันแดดก็น่าจะเห็นดีอยู่เนาะครับ เพราะว่าแหนมันหลายครับนั่นนะครับ แหนเต็มเลยอ่ะทะลุนกันต่อครับ โอ้บ่ถือดิ ฮะ โอ้บ่ถืออีก โอ้ยเพื่อหลายพูด โอ้ ปนี้ตัวบักใหญ่นี่ครับ เพื่อหลายพูด โอ้ยใจห้อนพูดว่า โอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม ขึ้นมาคูนึงเลยเมื่อกี้ เพื่อหลายโพดว่ะ โอ้ยเอาไหมครับผม เอานาๆครับสำหรับออกไม้มื้อนี้เนาะ ก็ได้2แต้มครับผม เก็ดแห้งแล้ว <laughs> นี่ครับ เก็ดแห้งแล้วเนาะครับเนาะ ได้ปลานิ่นตัวหนึ่งครับ กับปลาคอตัวหนึ่งครับนาๆครับ เนาะ ก็ถือว่าบ่แห้วครับผม พอออกมาปุ๊บ มันก็คึมเลยเนาะครับยิ่งปลาได้2ตัวแล้วก็คึมเลย เสียดายชะโดเนาะครับ ประมาณ4 โลเนี่ยครับผมรุดเนาะ ก็เสียดายครับผม ลูกดอกจนตู้ ยิ่งโดนหัวแต่ว่าทะลุเนาะครับ เสียดายครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้2แต้มครับนานาครับ ฝากไว้2แต้มครับได้ปลานิ่นกับปลาคอครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องของโจอีสานบ้านนาเด้อครับนานาสุขุสุคนเนาะครับที่เข้ามารับชมและติดตามเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากผลงานไว้2แต้มสนิทแหละครับผม สวัสดีครับผม